ให้ดูรีวิวว่า มันอร่อยขนาดไหน นะฮะ หมดเกลี้ยงทุกอย่างนะครับท่านมาเล่นน้ำด้วยแล้วได้ชิมอาหารอร่อยอร่อยด้วยเนี่ยมันจะ
สวัสดีครับ วันนี้ปะป๊ามะม๊าพาเช็คอิน จะพาทุกคนมาคลายร้อน ลงแช่น้ำกันที่แหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพัทลุง ที่นี่มีชื่อว่าแก่งหูแร่ หรือบางคนเรียกว่าธารน้ำหูแร่นะครับ แก่งหูแร่นี้ตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเดื่ออำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง มีลักษณะเป็นแก่งหินและคันดินทรายสูงขวางลำน้ำคลองมะเดื่อ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย จึงเป็นที่นิยมของคนทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับ และวันนี้ป๊าป๊าก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับน้าต้องนี่เอง จะมาพูดให้ฟังเรื่องแก่งหูแร่นะครับ
เอาแล้วเหรอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ แก่งหูแร่หรือ ชาวบ้านที่นี่เรียกว่าคลองหูแร่นะครับ บรรยากาศที่นี่เป็นธรรมชาติมากๆครับนะซึ่งเป็นทางน้ำไหล นะครับแต่ว่า มันไม่ได้มีทั้งปีนะครับ ช่วงฤดูฝนน้ำก็จะเยอะแต่ช่วงฤดูแล้งก็จะน้ำน้อยครับที่บอกได้เพราะว่า เป็นแหล่งท่องเที่ยวตั้งแต่สมัยเด็กๆครับ วันนี้มีโอกาสดีได้กลับมาเยือนในส่วนของอำเภอ เขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนะครับให้ดูบริเวณโดยรอบก่อนนะครับเดิมทีเมื่อก่อนบริเวณที่นั่งตรงนี้จะไม่มีเลยนะครับจะไม่มีเลยแต่ ช่วงนี้นะครับได้รับกระแสนิยมนะครับจากคนในพัทลุงด้วยแล้วก็คน รอบๆจังหวัดพัทลุงเองด้วยนะครับนะพัทลุงเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาในเรื่องของการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น นะครับแก่งหูแร่เอ่ย บ่อน้ำร้อนเอ่ยนะครับแล้วก็ ถ้ำน้ำเย็นนะครับปากปะนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้ชมจะมาท่องเที่ยวที่นี่เพิ่มมากขึ้นต้องบอกว่าที่นี่นอกจากจะมีกิจกรรมในส่วนของการเล่นน้ำแล้วอาหารครับ ให้ดูรีวิวว่า มันอร่อยขนาดไหน นะฮะ หมดเกลี้ยงทุกอย่างนะครับท่านมาเล่นน้ำด้วยแล้วได้ชิมอาหารอร่อยอร่อยด้วยเนี่ยมันจะ อร่อยเป็นอย่างยิ่งเลย
เมนูแนะนำคือ
เมนูแนะนำเนี่ยคือตอนเด็กๆนะต้องบอกว่าความชอบส่วนตัวคือข้าวผัดครับ ข้าวผัดอร่อยมากๆนะเนื่องด้วยความหิวด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าจากการชิมแล้วเนี่ยมันอร่อยมากๆนะครับงั้น เล่นน้ำเหนื่อยๆมาขึ้นมารับประทานอาหารนะครับบางทีเราคอแห้งเราอาจจะต้องดื่มนิดหน่อยก็มีนะครับดื่มได้ นะฮะ
น้ำเก๊กฮวยมีฟองอ่ะ
เก๊กฮวยแต่ต้องบอกว่าเวลาเล่นเนี่ยควรระมัดระวังนิดนึงนะครับเด็กๆเนี่ยควรเล่นตามแบบว่า
ครับ มันจะมีแหล่งน้ำตื้นอยู่
ขอบๆนิดนึงแหล่งน้ำตื้นอยู่แต่ถ้า โตแล้วสามารถประคองตัวเองประคองได้ก็ไปตรงกลางได้
น้ำจะแรงนิดนึง
ใช่แต่ต้องบอกว่าร่มรื่นครับที่นี่เย็นสบายนะครับลมแรงนะแต่ ก่อนมายังไงเนี่ยเช็คกับร้านอาหารเขาหน่อยว่าบริเวณนี้เนี่ย น้ำนะครับมีน้ำหรือเปล่าบางทีมาเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติครับไม่มีฝนไม่มีน้ำก็แห้งแล้งเป็นเรื่องปกติครับนะแต่ถ้าเกิดว่ามีน้ำมีฝนนะครับก็
มีฝนก็จะมีน้ำ
น่าใช่แล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าแหล่งน้ำที่นี่มาจากเทือกเขาบรรทัดนะครับทุกท่าน นะครับก็สามารถมาเที่ยวได้ครับ Welcome to พัทลุง
ที่นี่คือแกงหูแหล่
เย้
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา บรรยากาศนำพาความลื่นรม อาหารปากอาหารตามีพร้อมให้ชิมชม รับรองความอภิรมย์ที่แก่งหูแร่เอ่ย อย่าลืมนะครับ ใครมีโอกาสมาจังหวัดพัทลุงต้องมาเช็คอินที่แก่งหูแร่ให้ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมปะป๊ามะม๊าพาเช็คอินนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องไตคุณป๊าป๊าและมาม่าด้วยนะครับ คราวหน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ